ชัดเลย ชัดเลย แขนแม่งแน่ๆเลย เออ อะไร แขนนาย หึ แขนฉันทำไม มันมีอะไรผิดปกติงั้นล่ะ แขนนายขาดอะเพื่อน เออเฮ้อ เช็ดเค แขนขาดโคตรเท่เลยไหม แล้วใครเอาไปอะ ดูนู่นสิ โอ้เช็ด นี่ฉันรอไปชั่วโมงแล้วเนี่ย ทำไมเจ้านั่นไม่ออกมาสักทีล่ะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยว แล้วทำไม GM กินแขนของอะตอมิกอะ ฉันไม่รู้เหมือนกัน เออ จริงด้วย นายมีอะตอมิกทีทไหม โอ้ ทำไม จะกินมันสักหน่อย หิวอะ นี่นายกินทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย เอาละ สงสัยฉันน่าจะได้เวลากลับซะแล้วสิ ไปปิดโรงหนังซะหน่อยแล้วกัน ไม่ใครอยู่ข้างในอะ เฮ้ย นั่นมันอะไรนะ แขนคนอย่างนั้นเหรอ หยุด อย่าขยับ นี่คือเจ้าหน้าที่ยาม เพราะฉะนั้น เออ เดี๋ยว นั่นศพเหรอ ใช่ แล้วทั้งหมดก็ถูกจับไปโดยยามคนนั้น แล้วก็จบ บริบูรณ์ จบ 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 ตอนนี้กล่าวถึงว่าแขนของอะตอมิกก็โดน GM แขน GM กินไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็สงสารเขาจริงๆนะ ไปละ
I caught it bad just today.